ใหม่ เดี๋ยวมาถ่ายรูป
พี่ตาไม่ค่อยดีอ่านไม่ออกอ่านให้ฟังหน่อย
ไม่ได้ถ่าย
ไม่เดี๋ยวให้น้องมาคู่กันอะไรให้อ่านให้ฟังหน่อย อ่านไม่ออกว่าเขียนว่าอะไร เฮ้ย
หาสายสะพาย
อ้าวมีโค้กอีก
เอ้าก็บอกว่า ไว้ มันเขียนว่าไงอ่ะพี่อ่านไม่ออกอ่ะ เขียนว่าอะไรอ่ะที่สายสะพาย อ่านไม่ออกมันมองไม่เห็น
อะไรนะไม่รู้อ่ะ
พี่ก็อ่านไม่ออกเหมือนกันว่ะ
เต้นมีเต้นก็ถ่าย
ให้น้องถอยออกมา
ถอยออกมาลูก
ถอยมานี่นะตีวง
เก็บแล้ว
ไปจับไม่ได้พี่ไว้ไม่หล่อแล้วว่ะ
อะไรนะ
จับไม่ได้ชื่อพี่ไม่หล่อแล้ววันเนี้ย
อะไรวะอ้าวมีอีกขอบคุณครับ
เอามีอีก
ใครมี
ของน้องให้เลย
อ้าวสวัสดีครับ อ่ะไม่มีอีกเหรอ
ตกลงเต้นท่าอะไรวะ
ทำไมแต่งหน้าอีกแล้วอ่ะ
ถ่ายแล้วตามันแดง
ไม่ต้องมอง งานอะไรอ่ะ ไม่ใช่พยาบาลเหรอ
เอ้า พยาบาลแต่งไม่ได้เหรอลูก
งานแต่งอะไรอย่างนี้
แดงกระแสไง
จะทักทายคนข้างหลัง
อ่านว่าไงว่ามองไม่เห็น
คนนี้จอง
ใครจองอะไร
เอ้ามงกุฎไปไหนแล้วอ่ะ
ผมเสียทอง
เหรอ
พังแล้วเหรอ ไม่อ่ะ
เขินหน้าผู้ชาย
ซ้อมหนักไหมกว่าจะได้วันนี้ขนาดเนี้ย
หนักมาก ซ้อมไปประมาณ3 ชั่วโมง
แต่เพลงแรกไม่เลยอ่ะ
เอาทำไมอ่ะ
ขามันไม่ไปค่ะ ใช่ขาแบบขาตาย ยังไม่ค่อยแย่ง แต่เพลงสองแบบว่าท่าใหญ่มาก
โอ้สุดยอด พกมาอย่างนี้เลยเหรอ
ไอ้ยะ
อ๋อไป
ดูนางแบบยืน
อันนี้แถวบูธหรือเปล่า บูธรถ
รถเสียเลย
ไปแล้ว อ๋อศิลปินที่มางานใช่ไหม
ใช่ คิดมากไม่ได้
ไปอย่ามาตรงไฟ
ถ่าย
เดี๋ยวหลุด
ความเท่
ไปนั่งข้างหน้า
เอาจังหวะควงด้วย
กล้องมันจะจับได้ปะเนี่ย
คือไม่คู่กันเลย อ่านหน่อยแล้วภาษาไทยอ่อนแอ
อ่านให้พี่ตุ๊กฟังหน่อยค่ะ
แนะนำให้หน่อยดิ
คนนี้
ไปขยับไปข้างนี้
คนฮะ
เปล่า
ยืนอะไรเหรอครับ คนนี้จะองค์
อะไรอ่ะอะไรคือจะองค์
คนนี้จะ
องค์ให้ลูกชาย
ค่ะ
จะองค์คืออะไร
คนนี้
จองไง
คนนี้จะองค์ให้ลูกชาย แม่อ่านเอา
เนสอ่าน
คำเดียวรู้เรื่องเลย โอ้ย
กล้องอยู่นู่นลูก